หนุมานเผชิญภัยครั้งใหม่ ผลงานของปยุต เงากระจ่าง ผู้บุกเบิกงานภาพยนตร์การ์ตูนในไทย ซึ่งเขาเคยกล่าวว่าเป็นภาพยนตร์การ์ตูนชุดแรกของตน ที่ทำได้ตามมาตรฐานสากล เนื่องจากได้รับการสนับสนุนทั้งทางด้านการเงินและเทคโนโลยี จากสำนักงานข่าวสารอเมริกันกรุงเทพหรือ USIS และไปผลิตที่ญี่ปุ่น อันสืบเนื่องจากการที่เขาสร้างเหตุมหัศจรรย์ ภาพยนตร์การ์ตูนเรื่องแรกของไทยได้สำเร็จ เมื่อปีพ.ศ. 2498 และสำนักงานข่าวสารอเมริกัน เห็นผลงานและความตั้งใจของปยุต เงากระจ่าง จึงส่งเสริมให้ทำงานนี้ ด้วยความที่ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานข่าวสารอเมริกัน ซึ่งมีจุดมุ่งหมายชัดเจนในการใช้สื่อต่างๆ เพื่อถ่ายทอดอุดมการณ์ทางด้านการเมือง และต่อสู้กับระบอบคอมมิวนิสต์ในช่วงสงครามเย็น หนุมานเผชิญภัยครั้งใหม่ จึงเป็นการ์ตูนต่อต้านคอมมิวนิสต์ โดยปยุต เงากระจ่างได้นำตัวละครหลักในรามเกียรติ์มาแบ่งเป็นสองค่ายตามโลกในยุคสงครามเย็น คือ หนุมานเป็นตัวแทนค่ายเสรีประชาธิปไตย ซึ่งเต็มไปด้วยความสุขและสัญญานุภาพทางอาวุธ ในขณะที่ทศกัณฐ์เป็นผู้นำลัทธิคอมมิวนิสต์ที่มอมเมาและกวาดต้อนประชากรลิงไปทำงานหนักเพื่อความสุขสบายของเหล่ายักษ์ จากรายงานของหน่วยประเมินผลการศึกษาเคลื่อนที่ของสำนักงานข่าวสารอเมริกัน เมื่อพ.ศ. 2501 พบว่า เมื่อหนุมานเผชิญภัยครั้งใหม่สร้างเสร็จและนำออกฉาย ได้มีคณะวิจัยประเมินผลเชิงจิตวิทยาของภาพยนตร์ และระบุว่าภาพยนตร์อาจเหมาะกับผู้ชมในชนบทหรือเด็กๆ แต่ไม่เหมาะกับผู้ใหญ่ในกรุงเทพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มผู้นำสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเหตุให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ ไม่ได้รับการนำออกเผยแพร่ในช่วงเวลาดังกล่าว ขณะที่ปยุต เงากระจ่างเคยให้ข้อมูลว่าภาพยนตร์สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2500 ใช้เวลาทำถึง 9 เดือน แต่ด้วยเหตุผลทางการเมืองในยุคการปกครองของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ ซึ่งเกิดปีวอกและมีตราประจำตัวเป็นหนุมาน ทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ถูกสั่งห้ามฉาย ก่อนที่จะได้รับการเผยแพร่ในปีพ.ศ. 2503 อย่างไรก็ตาม แม้จะยังไม่ทราบปีที่ออกฉายอย่างแน่ชัด แต่ปัจจุบันก็ยังพบว่ามีผู้ชมชาวไทยในอดีตจำนวนหนึ่งที่จดจำภาพยนตร์การ์ตูนเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดี อันเป็นผลมาจากการฉายเผยแพร่ของสำนักงานข่าวสารอเมริกันตามพื้นที่ชนบท หนุมานเผชิญภัยครั้งใหม่จึงนับเป็นภาพยนตร์ที่สะท้อนประวัติศาสตร์ในช่วงที่ไทยเป็นสมรภูมิสงครามเย็น และได้รับเข้าร่วมกับฝ่ายสหรัฐอเมริกา รวมทั้งแสดงอำนาจของภาพยนตร์ที่ผู้นำโลกเสรีประชาธิปไตยเลือกใช้เป็นอาวุธโจมตีระบอบคอมมิวนิสต์ด้วยความหวาดกลัว โดยเฉพาะการเลือกใช้ภาพยนตร์การ์ตูน ที่จับใจผู้ชมได้ง่าย และหากมองพ้นไปจากบริบททางการเมืองแล้ว หนุมานเผชิญภัยครั้งใหม่ ยังเป็นผลงานที่พิสูจน์ให้เห็นถึงฝีมืออันยอดเยี่ยมของปยุต เงากระจ่าง เจ้าของฉายาวอลต์ดิสนีย์เมืองไทย เมื่อคราวที่ได้มีโอกาสแสดงความสามารถอย่างเต็มที่ โดยไม่มีอุปสรรคด้านเงินลงทุน และเทคโนโลยีมาขวางกั้น สำหรับภาพยนตร์การ์ตูนหนุมานเผชิญภัยครั้งใหม่ ซึ่งถ่ายทำเป็นฟิล์ม 16 มม สี เสียง ผู้สร้างคือสำนักงานข่าวสารอเมริกัน และเป็นผลงานของอาจารย์ปยุต เงากระจ่าง